เอาไส้เผือกกับ ไส้ผักค่ะ
ครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาซื้อกุยช่ายลุงใหญ่กันนะครับ
เอาหก
พอดีปั่นจักรยานมาแถวนี้นะครับแล้วพอดีเจอลุง ขายอยู่ก็เลยแวะอุดหนุนนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นลุงตามสื่อโซเชียลต่างๆมาบ้างแล้วนะครับ วันนี้มีโอกาสได้เจอลุงนะครับก็เลยอุดหนุนลุงสักหน่อยนะครับลุงขายอยู่ที่
ได้
5 ลูก 30 บาทนะครับมี2ไส้ไส้นั้นแล้วก็ไส้นี้นะครับ
ใส่รวมกันไปเลยก็ได้
สีเขียวกับสีเหลือง นี่ครับ
เดี๋ยวมันล้น
ร้านลุงใหญ่ กุยช่ายนะครับอยู่ซอยอิสรภาพ 29 วัดท่าพระ บางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครนะครับ ใครผ่านมาแถวนี้นะครับอย่าลืมแวะอุดหนุนลุงด้วยนะครับ อยากจะบอกว่ามัน อร่อยมากๆนะครับผมลองกินแล้วว่าโคตรอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆครับลองมาอุดหนุนกันนะครับ ปกติผมจะไม่ค่อยกินขนมกุยช่ายเท่าไหร่นะครับแต่พอมาเจอร้านลุงนะรสชาติถูกปากผมเลยนะครับอย่าลืมมาลองนะครับ